ไหนวะปลา อุ้ย ใส โลนะ อยากปลดอะปลดได้ปะ
ถือกล้องไว้ถือกล้องไว้ กล้องไว้
โคตรเท่อะเฮ้ยกัดเลยเหรอ
โอ้
วัดตัวใหญ่เลยอะ
โหยัดเข้
ขอปลดได้ปะ
ยาเดี๋ยวบ้านมืออ่ะปลดปลด
อุ้ยพี่ตา
อ่าเกี่ยวออกออกดิปลดออก เฮ้ยเอาดีๆ มันคาบไว้มันคาบไม่ปล่อยเลย
ออกแล้ว
ไม่มีถุงใส่ว่ะ
ตัวใหญ่นะ
เฮลโลอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเบ็ดตก
เฮลโลอ่ะเฮ้ยจับไว้จับ ไม่มีถุงเลยว่ะ ยังเอ้ย ไม่มีผ้าเช็ดด้วย
เช็ดหน่อยดิ
เราเลยล้างเท้ามันไก่ปะ วิ่งไป กินเหยื่ออะไร แต้มที่สองของคันนี้แต้มที่สองอันนี้ไซส์ สี่ขีดอ้ายสามขีด ได้อยู่นะกินตัวเนี้ยโคตรดีเลยพิมพ์เนี่ยพิมพ์เนี้ยพิมพ์เนี้ยขอเดือนง้างปาก ง้างปากง้างปากเอามือง้างเลยเอามือจิกเข้าไปเออ จิกเข้าไปจิกเข้าไป เออโชว์หน่อยจิกเข้าไปจับให้อยู่ดิเอามือจับเลยปล่อยมือเลยเออ มันกัดไม่เจ็บ เอามือจิกเข้าไป
ไม่เคยทำอ่ะ
ก็ทำนี่หัดทำสิ พี่อะไรพังวะอ่ะ
หัดพังหมด
ปล่อย นี่ นี่ เป็นไง
ไปเลย
ไซส์ยังสวย สี่ขีดไปเอาถุงมา ตีไปปุ๊บติดเลย เมื่อกี้ เสียดายวันนี้ไม่ได้ตั้งกล้องแม่ง วันไหนตั้งกล้องนี่ปลานี่ได้ตัวโคตรยากเลย วันไหนไม่ตั้งนี่ตีอย่างง่ายอ่ะ